กองแลวีรสารเกิดเมื่อวันที่ 17 เมษายน พุทธศักราช 2476 ที่เมืองพลานแขวงสุวรรณเขตราชอาณาจักรลาว ขณะยังเป็นรัฐ ในอารักขาของอินโดจีนของฝรั่งเศส ในครอบครัวชาวนาเผ่าขมุเป็นบุตรคนที่สองในจำนวนทั้งหมด 5 คนของนายคำอ่อนและนางจันดี กองแลได้เรียนหนังสือครั้งแรกเมื่ออายุได้ 12 ปีในชั้นเรียนที่ 5 ตามหลักสูตร การศึกษาระบบอาณานิคมฝรั่งเศส จนจบการศึกษาในชั้นที่ 1 เมื่ออายุ 18 ปีในช่วงดังกล่าวนี้กองแลมักได้รับเลือก ให้เป็นหัวหน้าห้องเรียนอยู่เสมอเนื่องจากกองแลมีนิสัยใจคอค่อนข้างเป็นนักเลงแต่กล้าหาญและชอบเป็นผู้นำ หลังจากนั้นกองแลสมัครเข้าเรียนวิชานายทหารสัญญาบัตรที่โรงเรียนนายร้อยดงเห็นแขวงสุวรรณเขตเขาใช้เวลาศึกษาเล่าเรียนอยู่ที่นี่นาน 3 ปี จึงได้บรรจุเป็นนายทหารสัญญาบัตรริยซอตรีที่หน่วยพลร่มทหารราบอากาศที่ 2 แห่งกองทัพบกลาวเมื่อพุทธศักราช 2497 เคยได้รับการฝึกอบรมทั้งในไทยและฟิลิปปินส์ได้ยศเป็นร้อยเอกและเป็นรองผู้บัญชาการกองกำลังพลร่มที่ 2 ประวัติของเขาที่เขียนโดยสื่อของรัฐบาลลาวกล่าวว่ากองแลมีบทบาทสำคัญในการเมืองลาวเมื่อเขาเป็นผู้นำในการก่อรัฐประหารในเวียงจันทน์เมื่อ 9 สิงหาคมพุทธศักราช 2503 ในฐานะฝ่ายลาวเป็นกลางเพื่อล้มรัฐบาลฝ่ายขวาของเจ้าสมสนิททำให้เจ้าสุวรรณภูมาได้เป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งนอกจากนั้นรัฐประหารของเขาทำให้เกิดการเจรจาที่นำไปสู่ข้อตกลงเจนีวาว่าด้วยลาวในเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2505 อย่างไรก็ตามเพราะความไม่เจนจัดทางการเมืองทำให้เขาไปร่วมมือกับขบวนการประเทศลาวในช่วงสั้นๆแต่เมื่อแตกคอกัน จึงต้องกลับมาอยู่กับฝ่ายราชอาณาจักรลาวอีกครั้งและกลายเป็นเป้าในการลอบสังหารจนต้องลี้ภัยไปฝรั่งเศส ในพุทธศักราช 2510 หลังจากขบวนการประเทศลาวเป็นฝ่ายชนะและได้จัดตั้งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ในพุทธศักราช 2518 กองแลพยายามจัดตั้งองค์กรเพื่อต่อต้านคอมมิวนิสต์ในลาวต่อมาในพุทธศักราช 2531 2532 เข้าย้ายไปสหรัฐ ในฐานะคนไร้รัฐและยังต่อต้านสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวอยู่ต่อมาได้ลี้ภัยไปยังฝรั่งเศสจนกระทั่งปัจจุบัน ท่านได้เสียชีวิตลงแล้วด้วยอาการอันสงบที่กรุงปารีสฝรั่งเศสเมื่อตอนโมงเช้าของวันที่ 17 มกราคม 2557 สิริรวมอายุได้ 79 ปี วันที่ 8 สิงหาคม 2503 เช้าวันนั้นรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรลาวประชุมคณะรัฐมนตรีโดยมีเจ้าสมสนิทนายกรัฐมนตรีที่เพิ่งรับตำแหน่งมายังไม่ครบเดือนเป็นประธานในที่ประชุมพลจัตวาภูมิหน่อสวรรค์รัฐมนตรีป้องกันประเทศก็เข้าร่วมประชุมกับรัฐมนตรีพร้อมหน้าเรื่องสุดท้ายที่นำมาพูดกันในวันนั้นก็คือหมายกำหนดการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระเจ้าสิวงศา ซึ่งสวรรคตเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 2502 โดยตกลงกันว่าคณะรัฐมนตรีจะเดินทางไปหลวงพระบางในบ่ายวันนั้นเพื่อปรึกษาหารือกับสำนักพระราชวังไอ ห่อเรียบร้อย ตอนเที่ยงก่อนขึ้นเครื่องบินนายพลภูมิหน่อสวรรค์ได้เรียกร้อยเอกกองแลผู้บังคับการกองพันทหารราบอากาศที่2เข้าร่วมรับประทานอาหารในฐานะผู้ใต้บังคับบัญชาที่สนิทสนมรักใคร่ไว้วางใจพร้อมทั้งกำชับให้ทำหน้าที่กวดขันดูแลความสงบ ในขณะที่คณะรัฐบาลไม่อยู่ในเวียงจันทร์ ก่อนจะก้าวขึ้นเครื่องบินในตอนบ่ายนายพลภูมิยังได้สัมผัสมือกับร้อยเอกกองแลซึ่งตามไปส่งถึงเครื่องบินที่สนามบินวัดไตพร้อมกับสั่งด้วยเสียงหนักแน่นว่าอยู่ทางนี้ดูแลบ้านเมืองให้ดีเดอร์ร้อยเอกกองแลทำความเคารพพร้อมกับตะเบงเสียงขานรับดังชัดว่าโดยขน่อย ก่อนจะถึงเที่ยงคืนร้อยโทเดือนรองผู้บังคับการกองพันราบอากาศที่พร้อมด้วยทหารของกองพันได้เคลื่อนกำลังเข้าสู่กรุงเวียงจันทร์อย่างเงียบๆเข้าประกบตัวร้อยเอกสิริวัลผู้บังคับการกองพันปินใหญ่และร้อยเอกคำล้อมผู้บังคับการกองพันยานเกราะซึ่งเป็นกำลังรบที่สำคัญในนครเวียงจันทร์แจ้งให้ทราบว่าบัดนี้กองพันราบอากาศที่ได้เข้ายึดนครเวียงจันทร์ไว้แล้วจึงขอความร่วมมือตามที่ที่เคยคุยกันไว้แล้ว ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดเพราะกองกำลังทั้งสองนี้ได้รับการติดต่อทาบทามกันมาก่อนแล้วแต่เพื่อความไม่ประมาทจึงให้ร่วมเคลื่อนกำลังเข้ายึดนครเวียงจันทร์ด้วยกัน คืนนั้นทหารที่มีผ้าพันคอสีแดงกระจายไปทั่วเวียงจันทร์ถนนทุกสายถูกปิดกั้นด้วยด่านคณะรัฐประหารบ้านพักของพลตรีสุนทรปฐมวงศ์นายทหารลาวคนแรกที่ได้รับยศสูงถึงขั้นนายพลและดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุดถูกบุกด้วยกองกำลังผ้าพันคอแดงทหารรักษาการไม่รู้อิโนอิเนเลยสาดกระสุนเข้าใส่ผู้บุกรุกทำให้ทหารผ้าพันคอแดงตายไปคนและฝ่ายผู้รักษาการถูกตอบโต้ตายไป6คนในที่สุดก็เข้าคุมตัวผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้นำไปคุมตัวไว้ที่กองบัญชาการรัฐประหารเช่นเดียวกับบุคคลสำคัญอีกหลายคน พอรุ่งเช้านครเวียงจันทร์ก็ตกอยู่ในความควบคุมของร้อยเอกวัย 27 ปีอย่างเด็ดขาดข่าวนี้ถูกเผยแพร่กระหึ่มไปทั่วโลกสหรัฐอเมริกาพี่เบิ้มค่ายโลกเสรีและสหภาพโซเวียตหัวเรือใหญ่ของค่ายคอมมิวนิสต์ต่างตะลึงงันเพราะลาวเป็นประเทศกันชนระหว่างโลกค่ายข่าวกรองของทั้งสองฝ่ายวิ่งกันพล่านมุ่งไปที่อยากรู้ว่าร้อยเอกผู้นี้เป็นใครอยู่ฝ่ายไหนและมีใครหนุนการทำรัฐประหารครั้งนี้ กองแลมีกำลังพลในกองพันราบอากาศที่อยู่800คนซึ่งเหนียวแน่นมั่นคงในความสามัคคีเชื่อฟังผู้บังคับกองพันราบอากาศที่ถูกย้ายไปประจันหน้ากับทหารประเทศลาวในที่ต่างๆตามสถานการณ์ครั้งสุดท้ายย้ายมาอยู่ที่กม.18 นอกกรุงเวียงจันทร์เพื่อเป็นกองกำลังหลักในการป้องกันนครหลวงหลังจากเจ้าสมสนิทพร้อมกับคณะรัฐมนตรีขึ้นเครื่องบินไปหลวงพระบางเมื่อตอนบ่ายแล้วในตอนค่ำกองแลก็เรียกประชุมนายทหารของกองพันราบอากาศที่รวมทั้งร้อยโทเดือนขุนพลคู่ใจด้วยเรื่องความลับสุดยอดเพื่อลงมือยึดอำนาจตามที่วางแผนกันมา หาเงียบๆแล้ว แถลงการของร้อยเอกกองแลหัวหน้าคณะรัฐประหารนอกจากจะประกาศอย่างเด็ดเดี่ยวว่าจะปราบคอร์รัปชันอันเป็นมะเร็งร้ายของชาติให้หมดสิ้นไปแล้วจะรวมลาวสองฝ่ายให้เป็นหนึ่งเดียวโดยเร็วทั้งยังประกาศกร้าวที่จะขับไล่ทหารต่างชาติออกจากลาวให้หมดทำให้ฝ่ายอเมริกันซึ่งส่ง CIA เข้าไปตั้งกองทัพลับอยู่ในลาวขณะนั้นชักสะดุดหู ประชาชนลาวที่เบื่อหน่ายกับแตกแยกแบ่งเป็นฝักเป็นฝ่ายในประเทศ และไม่พอใจกับการคอร์รัปชันคดโกงของนักการเมืองต่างก็โห่ร้องสนับสนุนกองแลกันกึกก้องทั่วทุกทิศแม้แต่คนไทยที่ถือว่าลาวคือบ้านพี่เมืองน้องและเป็นห่วงเป็นใยกับการเมืองในลาวมาตลอด ก็ส่งเสียงเชียร์กองแลด้วยนสพ.ในเมืองไทยเสนอข่าวเรื่องนี้เสมือนเกิดขึ้นในประเทศไทยและติดตามการเคลื่อนไหวของกองแลทุกระยะตามกระแสความสนใจของประชาชน กองแลซึ่งอายุเพียง 27 ปีประสบการณ์ชีวิตก็มีแต่เรื่องรบอย่างเดียวไม่เคยรู้เรื่องการเมืองเลยพอยึดอำนาจและบีบบังคับให้เจ้าสมสนิทนายกรัฐมนตรีลาออกไปแล้วเมื่อถูกถามว่าจะเอาใครเป็นนายกรัฐมนตรีกองแลก็งงไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไป ในที่สุดก็ไปเชิญเจ้าสุวรรณภูมาขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีโดยได้รับการสนับสนุนจากรัฐสภาแห่งชาติเพราะการกระทำรัฐประหารของกองแลไม่ได้ล้มล้างรัฐสภาหรือรัฐธรรมนูญขับไล่แต่รัฐบาลออกไปเท่านั้นเพื่อตอบแทนความดีความชอบที่ยึดอำนาจมาประเคนให้คณะรัฐมนตรีของเจ้าสุวรรณภูมาจึงมีมติเลื่อยสร้อยเอกกองแลขึ้นเป็นพลตรีทันทีและร้อยโทเดือนขุนพลคู่ใจได้เป็นพันเอก การยึดอำนาจของกองและสนับสนุนให้เจ้าสุวรรณภูมาเป็นนายกรัฐมนตรีประกาศจะรวมลาวสองฝ่ายเข้าด้วยกันโดยเจ้าสุภานุวงศ์หัวหน้าขบวนการประเทศลาวก็เป็นน้องชายต่างมารดาของเจ้าสุวรรณภูมาแต่กลับทำให้ลาวแตกเป็นก๊กคือก๊กของเจ้าสุวรรณภูมาก๊กของเจ้าสุภานุวงศ์แล้วนายพลภูมิหน่อสวรรค์อดีตรัฐมนตรีป้องงอการประเทศก็ไม่ยอมจำนนให้อดีตทหารใต้บังคับบัญชาแอบบินจากหลวงพระบางข้ามเวียงจันทร์ไปสุวรรณเขตเขตอิทธิพลของเจ้าบุญอุ้มณจำปาสักและหนุนเจ้าบุญอุ้มขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีตั้งรัฐบาลซ้อนขึ้นมาเพื่อปราบคณะรัฐประหารและรัฐบาลของเจ้าสุวรรณภูมา ฝ่ายขบวนการประเทศลาวก็ประกาศสนับสนุนรัฐบาลของเจ้าสุวรรณภูมาและไม่รับรู้การตั้งรัฐบาลซ้อนของเจ้าบุญอุ้มณจำปาสัก ความยุ่งเหยิงในลาวทวีคูณมากขึ้นฝ่ายเจ้าบุญอุ้มซึ่งมีนายพลภูมิเป็นขุนพลได้ส่งกองทัพเข้าชิงนครเวียงจันทร์จนทำให้การคมนาคมรอบเวียงจันทร์หลายแห่งถูกตัดขาดโดยเฉพาะเส้นทางที่ติดต่อกับพรมแดนไทยทำให้คนเวียงจันทร์ขาดเครื่องงออุปโภคบริโภคเกิดความอดอยากจนต้องลักลอบข้ามมาฝั่งไทยทำให้เวียงจันทร์เกินอกเป็นเมืองร้างแม้แต่เจ้าสุวรรณภูมาก็ต้องบินไปพำนักในกรุงพนมเปญแต่ก็ยังดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไว้ที่นครเวียงจันทร์มีเครื่องบินจากสหภาพโซเวียตลำเลียงเครื่องอุปโภคบริโภคมาบรรเทาวันละหลายเที่ยว ส่วนที่เมืองสุวรรณเฉตที่ตั้งของรัฐบาลเจ้าบุญอุ้มฝ่ายอเมริกันก็สนับสนุนเต็มที่ ความยุ่งเหยิงในลาวทวีคูณมากขึ้นฝ่ายเจ้าบุญอุ้มซึ่งมีนายพลภูมิเป็นขุนพลได้ส่งกองทัพเข้าชิงนครเวียงจันทร์จนทำให้การคมนาคมรอบเวียงจันทร์หลายแห่งถูกตัดขาดโดยเฉพาะเส้นทางที่ติดต่อกับพรมแดนไทยทำให้คนเวียงจันทร์ขาดเครื่องงออุปโภคบริโภคเกิดความอดอยากจนต้องลักลอบข้ามมาฝั่งไทยทำให้เวียงจันทร์เกินอกเป็นเมืองร้างแม้แต่เจ้าสุวรรณภูมาก็ต้องบินไปพำนักในกรุงพนมเปญแต่ก็ยังดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไว้ที่นครเวียงจันทร์มีเครื่องบินจากสหภาพโซเวียตลำเลียงเครื่องอุปโภคบริโภคมาบรรเทาวันละหลายเที่ยว ส่วนที่เมืองสุวรรณเฉตที่ตั้งของรัฐบาลเจ้าบุญอุ้มฝ่ายอเมริกันก็สนับสนุนเต็มที่ การรบช่วงชิงเวียงจันทน์ดุเดือดขึ้นทุกทีในวันที่ 14 ธันวาคม หลังจากยึดครองมาได้เดือนกับ1สัปดาห์กองแลก็จำต้องถอยออกจากเวียงจันทน์ร่นขึ้นไปทางเหนือตามเส้นทางไปสู่หลวงพระบางนายพลภูมิไม่ได้ติดตามเพราะคิดว่าทหารที่หลวงพระบางจะบดขยี้กองแลเองเหนือเวียงจันทน์ไปประมาณ 160 กิโลเมตร ที่เรียกกันว่าศาลาภูคูนมีทางสามแพร่งแยกหนึ่งไปหลวงพระบางอีกแยกไปทางตะวันออกสู่ทุ่งไหหิน แทนที่กองแลจะเคลื่อนพลไปหลวงพระบางตามที่นายพลภูมิคิดกองแลกลับเลี้ยวเข้าทุ่งไหหินเขตปกครองของ CIA และยึดเมืองสวยได้ในวันที่ 31 ธันวาคมจากนั้นก็เข้าโจมตีสนามบินพงสวรรค์ฝ่ายขบวนการประเทศลาวก็ช่วยตีขณะบริเวณรอบทุ่งไหหิน ฝ่ายขวาแตกพ่ายไม่เป็นขบวนทหารทิ้งปืนหนีขณะที่ปืนครบของกองแลถล่มถึงปลายรันเวย์ก็พอดีกับเครื่องบิน C-47 ลำสุดท้ายของแอร์อเมริกาทะยานขึ้นสู่ฟ้าเที่ยวบินนี้มี CIA ที่ปรึกษาทางทหารของฝ่ายขวาไปด้วยหลายคนจากนั้นกองแลก็นำทหารเข้าร่วมกับขบวนการประเทศลาวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน การรบช่วงชิงทุ่งไหหินรุนแรงขึ้นอีกฝ่ายนายพลภูมิโหมกำลังเข้าตีคืน แต่ถูกกองกำลังของขบวนการประเทศลาวผนึกกำลังกับกองแลตอบโต้จนต้องถอยร่นขบวนการประเทศลาวยึดต่อไปถึงเชียงขวางสถานการณ์ของโลกที่เกิดจากการเผชิญหน้าของโลกเสรีและคอมมิวนิสต์ตึงเครียดยิ่งขึ้นจึงมีการเรียกร้องให้เปิดการเจรจาสามฝ่ายในลาวเพื่อยุติสงครามกลางเมืองเจ้าสุวรรณภูมาจึงขอกองแลให้แยกตัวออกมาจากขบวนการประเทศลาวเพื่อสนับสนุนตนซึ่งได้รับการยอมรับจากทุกฝ่ายว่าเป็นกลางและเพื่อคานอำนาจฝ่ายซ้ายและฝ่ายขวาไว้ซึ่งกองแลก็ยอมการแยกตัวออกจากขบวนการประเทศคราวนี้ ทำให้นายพลกองแลเกิดความขัดใจกับพันเอกเดือนขุนพลคู่ใจที่ไม่ต้องการกลับไปสนับสนุนเจ้าสุวรรณภูมาอีกในที่สุดกองแลก็แยกตัวออกมาสนับสนุนเจ้าสุวรรณภูมาอย่างโดดเดี่ยว การเจรจาของสามฝ่ายยืดเยื้อขณะที่การรบก็ดำเนินต่อไปอย่างดุเดือดควบคู่กันเพื่อชิงความได้เปรียบในการเจรจามีหลายครั้งที่กองกำลังของกองแลฝ่ายเป็นกลางถูกทั้งกองกำลังของฝ่ายขวาและฝ่ายซ้ายบุกถล่มพร้อมกันทำให้กองทัพของเขาบอบช้ำพ่ายยับเยินเพราะไม่ได้รับการสนับสนุนจากฝ่ายใดเลย เหตุการณ์ที่จบบทบาทนายพลแห่งกองทัพลาของกองแลเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2509 ในเวลา 7 นาฬิกาของวันนั้นนายพลท้าวมาผู้บัญชาการกองทัพอากาศซึ่งกำลังอึดอัดใจที่ถูกบีบบังคับจากผู้บัญชาการรถทหารสูงสุด ให้เอาเครื่องบินรับบินรับไขขนได้ตัดสินใจนำเครื่องบินต่อสู้ T-28 ฝูงหนึ่งออกจากสุวรรณเขตพอ 8:20 น.ก็มาถึงนครหลวงเวียงจันทร์และหย่อนระเบิดใส่กองบัญชาการเสนาธิการทหารซึ่งเป็นที่ทำงานของนายพนกุประสิทธิ์อภัยจากนั้นก็ระดมยิงกองบัญชาการอย่างหนักคลังสรรพาวุธที่สนามบินวัดไตพังพินาศ ฝูงบินยังแปรขบวนไปถล่มบ้านพักของนายพลกุประสิทธิ์ที่ค่ายจีนายโมอีกแต่นายพลกุประสิทธิ์แคล้วคลาดมีคนตายไป30คนและบาดเจ็บอีกหลายสิบคนเท้ามาหวังว่าเมื่อเขาถล่มนายพลกุประสิทธิ์ผู้ คุมกำลังในเวียงจันทน์ตายแล้วนายพลกองแลสหายรักจะถือโอกาสนำทหารฝ่ายเป็นกลาง เข้ายึดแต่ท้าวมาไม่รู้ว่าตอนนั้นกองแลกำลังมีปัญหากับนายพลกุประสิทธิ์และเข้ามาพบเจ้าหน้าที่ CIA ที่กรุงเทพก่อนหน้าที่ท้าวมาจะถล่มถึง 5 วันหลายฝ่ายก็อ่านเกมนี้ออกฉะนั้นเมื่อท้าวมาถล่มเวียงจันทน์ทางการไทย ก็คุมตัวกองแลไว้ทันที ทั้งนายพลกุประสิทธิ์ยังตั้งแถวทหารไว้ชายฝั่งโขงหากกองแลข้ามมาเมื่อไหร่ก็ให้จับทันทีกองแลเลยกลับเข้าเวียงจันทน์หรือเหยียบแผ่นดินลาวไม่ได้อีกตั้งแต่วันนั้น และได้เลือกขอลี้ภัยไปฝรั่งเศสใช้ชีวิตสงบอยู่ที่นั่นปิดฉากทหารกองแลผู้ไม่รู้ว่าตัวเองปฏิวัติลาวไปทำไม เมื่อปี 2512 ก่อนที่ขบวนการประเทศลาวจะเข้ายึดครองแผ่นดินลาว ตั้งเป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวคนไทยคนหนึ่ง ซึ่งไปท่องเที่ยวนครปารีสและได้พบกับอดีตนายพลวัย 27 โดยบังเอิญเมื่อนั่งคุยกันท่านนายพลก็เล่าถึงความหลังให้ฟังว่า ถูกบีบบังคับให้ทำศึกทั้งสองด้าน พร้อมๆกันรบทั้งฝ่ายคอมมิวนิสต์รบทั้งฝ่ายอเมริกาในเวลาเดียวกันในที่สุดกองทัพก็ไม่มีข้าวจะกิน ไม่มีกระสุนจะยิงเหลือแต่กระบอกปืนเป็นเศษเหล็ก ไม่มีค่ากองทัพก็ต้องพ่ายแพ้กองแลได้เสียชีวิตที่ฝรั่งเศส ในวันที่ 17 มกราคม 2557 ขณะอายุได้ 80 ปี ปิดฉากชีวิตของทหารหนุ่มเผ่าขมุที่ต้องการรวมประเทศลาว ให้เป็นหนึ่งเดียว แต่ต้านทานกับอำนาจของจักรวรรดินิยมไม่ไหว และไม่สามารถกลับไปเหยียบแผ่นดินบ้านเกิดได้อีกเลย